ครับตอนนี้ก็อยู่กับท่านเจ้าอาวาสวัดปากแพรกนะครับ พระอาจารย์อีทหรือว่าพระธราทิพย์ธีระธรรมโมเจ้าอาวาสวัดปากแพรกครับก็จะมาคุยกันถึง ประวัติของวัดปากแพรกเลยนะครับ ก็แบบยาวๆหน่อย
ได้เจริญพร
เท่าที่พระอาจารย์พอทราบ
ได้ครับ
ก็ก่อนอื่นนี่วัดปากแพรกนี่มันอายุเกิน500 ปีแล้วใช่ไหมจากความคร่าวๆเนี่ย
ก็ ประวัติ เจริญพรคุณโยมนะประวัติการตั้งวัด
ครับ
ปากแพรก มีประวัติ มาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นราชธานี
กรุงศรี
กรุงศรีเลยครับ
โอ้
ปีพศ พุทธศักราช 2015
2015
ตอนสมัยพระเจ้าไตรโลกนาถ
ไตรโลกนาถ
อยู่ครับ กลาง ตอน กลางอยุธยา
นานมากหลายร้อยปี
550 ปีพอดีคุณโยม
550 ปี
ก็ เป็นวัดที่สองนะเป็นวัดที่สองของอำเภอปากพนัง
หมายถึงว่าการก่อตั้ง
ก่อตั้ง วัด แรกในอำเภอปากพนังนะ
ครับ
วัดแรกในอำเภอปากพนังก็คือวัดคงคาวดี
นั่นคือวัดแรก
วัดแรกที่ก่อตั้งเลย ในอำเภอปากพนังมีอยู่50 กว่าวัด
ณตอนนี้ใช่ไหม
ณตอนนี้50 กว่าวัด
วัดปากแพรกเป็นวัดที่สอง
เป็นวัดที่สองของอำเภอปากพนัง
จังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็วัดแรกของอำเภอปากพนังก็คือวัด คงคาวดี
วัดคงคาวดี
หรือเรียกว่าวัดกลาง
วัดกลาง
ตำบลบางสะพง อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราช
ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
ยังอยู่ครับ
ยังอยู่
ซึ่งเป็นวัดข้างวัดหลวงบนวัดหลวงปู่เขียวข้างวัดเลย ก็มีพระครูพิบูลศรีลาจารย์เป็นเจ้าอาวาสที่เป็นอาจารย์ของ อาตมา
อ๋อครับ
เป็นอาจารย์เพราะอาจารย์เกิดที่วัดนั้น
อ๋อครับ
บ้านเกิดอยู่ที่วัดคงคาวดี
อ๋อ
ก่อตั้งปีพศ 2010
ก่อตั้งก่อนวัดปากแพรกประมาณ5 ปี
5 ปี
โอ้ไล่เลี่ยกันเลยนะ
ไล่เลี่ยพอ วัดที่สองก็คือวัดปากแพรก
วัดปากแพรก
วัดที่สามก็คือวัดบางเข็มพ.ศ. 2019
วัดบางเข็ม
วัดบางเข็ม
ทุกวันนี้ยังมีไหม
ยังมี ก็มีก็พระอาจารย์พระครูปิยะศรีลาธิคุณเป็นเจ้าวาดเดิม
อ๋อครับ
ดั้งเดิม
ก็วัดปากแพรกนี้ตั้งแต่ตั้งก็ชื่อว่าวัดปากแพรกเลย
ก็ตามประวัติเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
ตามประวัติ
พระบางวัดอาจจะเปลี่ยนชื่อ
เปลี่ยนชื่อไม่อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนชื่อตามประวัติ ตามประวัติที่ได้มาจากสำนักพระพุทธศาสนา
เรียกว่าวัดปากแพรกมาตั้งแต่ก่อตั้งหลายร้อยปี ประมาณ500กว่านะ
550 ปีพอดีในปีนี้
ในปีนี้550 ปี
ครับผม
อ๋อครับ พอจะทราบไหมครับเจ้าอาวาส องค์แรกชื่อว่า
ตามประวัติที่โยมนะคุณโยม ผู้คนเฒ่าคนแก่
ครับ
เล่าสืบกันมา ที่จำความได้ก็ถามคนแก่ที่จำความได้ว่า องค์แรกๆเลยไม่แน่ชัด
อ๋อใช่เพราะมันหลายร้อยปี
แต่จำได้ก็คือมีพ่อท่านขาวเท่า
พ่อท่านขาวเท่า
ชื่อพ่อท่านขาวเท่า
อ๋อครับ
ซึ่ง ย้ายมาจากวัด สำโรงหรือวัดหลง วัดสำโรงหรือวัดหลงก็เป็นวัด อยู่ในห่างจากวัดปากแพรกประมาณสัก2 กิโล
อ๋อครับ
ก็ตอนนั้นเกิดโรคหาระบาด
อ๋อสมัยก่อนตายกันเป็นเบื่อเถอะ
เขาเรียกโรคหาระบาดเหมือนโรคโควิด -19 อย่างเนี้ย
อ๋อแต่สมัยนั้นตายกันเป็นเบื่อเลยนะ
<laughs> เจริญพรเลย ตายกันเหมือนโรคโควิด -19 เนี่ยเป็นโรคหาระบาดแล้วก็ตายหมดเลยแถวนั้นชาวบ้านก็ตาย
อ๋อ
เยอะ ก็หนี หมู่บ้าน วัดก็ร้าง
อ๋อครับ
วัดร้างแล้วก็เจ้าอาวาสพระก็มาอยู่ที่วัดปากแพรก
อ๋อ
เป็นเจ้าอาวาสก็แล้วก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสที่วัดนี้
อ๋อครับ
ก็คือพ่อท่านขาวเท่า
พ่อท่านขาวเท่า
ย้ายมาจากวัดสำโรงหรือวัดหลง
อ๋อ
ประวัติวัดก็ยังมีอยู่วัดหลง
ก็คือนับมาถึงพระอาจารย์อีทนี่ พระเจ้าอาวาสอีกกี่องค์ครับ
ก็ สี่องค์
สี่องค์ ก็คือองค์แรก
พ่อท่านขาวเท่า
องค์ที่สองพอจะทราบประวัติไหม
เจริญพร องค์ที่สองก็คือพ่อท่านขาวจันทคัมโภ
พ่อท่านขาวจันทะ
หรือพระครู เนี่ยป้ายหรือพระครูสุกะธรรมวโรภาส
ก็คือเจ้าอาวาสองค์ที่สอง
องค์ที่สอง
ของวัดปากแพรก
แล้วก็ เจริญพรองค์กลางนี่ครับองค์กลาง
องค์กลางนี้ใช่ไหมครับ
องค์กลางนี้ครับเจริญพรญาติโยมจะได้
นี่ครับ
ติดปั้นเป็นรูปปั้น
นี่คือเจ้าอาวาส องค์ที่สอง
องค์ที่สองของวัดปากแพรก
ครับ
ซึ่งเป็นเกจิก็เรียกเกจิอาจารย์ดังแห่งลุ่มน้ำปากพนังหมอเทวดา
อ๋อ อ๋อครับ
หมอเทวดา
ก็ญาติโยมมากราบไหว้กันเยอะ
ขอได้ไหว้รับ
อ๋อ
<laughs> ขออะไรได้ดังใจปรารถนา เพราะว่าเทวดาเป็นเทวดาหมอเทวดา
อ๋อ
เป็นบูรพาจารย์ของวัด พ่อท่านขาวนั้นตามประวัตินะตามประวัติแกบอกว่าแกเป็นหมอใหญ่
เป็นหมอ
เป็นพระหัววัดที่เป็นหมอ
อ๋อ
รักษาคนบ้า
อ๋อ
รักษาคนที่วิกลจริต วิกลจริต คนสมัยก่อนก็ว่าโดนของ
อ๋อ
ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็มีแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิงที่โดนของ โดนทำของใส่ให้รักให้หลงแล้วพอไม่ได้รักไม่ได้หลงไม่ได้ดังใจก็ใส่ของทำให้บ้าไป
คล้ายว่าช่วยเหลือคนที่โดนคุณไสยอะไรแบบนี้เนาะ
โดนคุณใส่
อ๋อสมัยก่อน
สมัยก่อนโดยการต้มยา
ซึ่งเป็นความเชื่อ
โดยการต้มยาให้กิน
อืม อ๋อยาสมุนไพรอะไรแบบนี้เนาะ
ไม่ใช่ความเชื่อหรอก ตอนสมัยพ่อท่านขาวยังอยู่นะพ่อท่านขาวนั้น เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2422
อ๋อก็ ร้อย
สมัย 422 ก็น่าจะสมัยรัชกาลที่ 5
อ๋อก็ประมาณ200 ปีได้200 กว่าปี
200 กว่าแล้ว
อ๋อ
รัชกาลที่ 5 รัชกาลที่ 5 ก็ มรณภาพในปี 2509
พ่อท่านขาว 2509
86 กว่าปี
อ๋อ
86 ปี อายุของท่าน 86 87 ปี
ก็ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์ของวัดปากแพรกเนาะ
อาจารย์ ดังของวัดปากแพรกเลยหมอยาแถวคือว่า ย่านเขาเรียกว่าย่าน ชะอวด นะ ปากพนังหัวไทรเชียนใหญ่ ในเขตละแวกนี้ ต้องมาหาพ่อท่านขาวให้รักษาให้ถ้าคนเกิดโรคนี้
อ๋อ แม้ว่าตอนท่านบวชเป็นพระแล้วก็ยังรักษาชาวบ้านอยู่
ไม่ตอนรักษาเป็นพระนี่แหละ
อ๋อ
เป็นพระเลย
อ๋อตั้งแต่เป็นพระเลยนะ
เขาเรียกเป็นหัววัดที่รักษา
ชาวบ้านที่โดน
ชาวบ้านที่เนี่ยมาขึ้นตรงท่าน้ำเนี่ยคุณโยมมา ท่าน้ำนี่เนี่ย
นี่ครับ
ใต้ท่าน้ำศาลาท่าน้ำเนี่ยครับ
อ๋อ
ท่าน้ำหน้าวัด เมื่อก่อนใช้เรือใช่ไหมครับใช้เรือในการเดินทาง
เดินทางโดยเรือ
ก็เอาคนบ้ามาขึ้นท่าน้ำแล้วก็มาล่ามเนี่ยล่ามโซ่ไว้ตามต้นมะพร้าวเนี่ยครับ
อ๋อครับ
เนี่ยต้นมะพร้าวพวกนี้ครับ สมัยต้นมะพร้าวพวกนี้ก็สมัยพ่อท่านขาว
สมัยก่อนเนาะ ก็พ่อท่านขาวก็รักษาชาวบ้านช่วยเหลือมาตลอด
ตลอดครับโยมไปดูในประวัติพ่อท่านขาวใน
อ๋อ
Google ได้มีประวัติอยู่ครับ
แล้วมีเหรียญพวกพ่อท่านขาวอะไรด้วยไหมที่มีการปลุกเสกมีเนาะ
อ๋อมีเยอะครับมี
เพราะว่าเคยได้ยินอยู่ศักดิ์สิทธิ์
เยอะ
ใช่ใช่เคยเห็นใน YouTube อะไรแบบเนี้ย
เหรียญพ่อท่านขาวนี่อาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ศึกษานะ
อ๋อครับ
ถ้าพ่อท่านขาวนี่ก็ถ้าตามศักดิ์จริงๆก็เป็นอาจารย์ปู่
อาจารย์ปู่
ตามหนังจีนน่ะ
อ๋อครับ
หนังจีนกำลังไปไทยก็ต้องเรียกอาจารย์ปู่
อ๋อ
เป็นอาจารย์ปู่ของพระ จารย์
ก็พ่อท่านขาวมรณภาพปีพศ
2509 วันที่ 16 เดือนกรกฎาคม
16 กรกฎาคม
กรกฎาคมพุทธศักราช 2509 วันนั้น
แน่นอนว่าญาติโยมต้องมาร่วมงานกันเยอะนะเป็นเกจิอาจารย์ดังเลย
เยอะมาก เพราะว่าพ่อท่านขาวมีเพื่อนเกออยู่ตั้งสี่รูป เพื่อนเกอพระท่านคล้ายวาจาสิทธิ์
อ๋อครับ
เป็นเพื่อนเกอพ่อท่านขาว พ่อท่านครูนนท์วัดนันทารามเป็นเพื่อนเกอพ่อท่านขาวพ่อท่านเขียววัดหลงบนเป็นเพื่อนเกอพ่อท่านขาว
อ๋อครับ
แล้วก็พ่อท่านแดงวัดภูเขาหลัก อยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครก็เป็นเพื่อนเกอพ่อท่านขาว
เพราะว่าเป็นเจ้าอาวาสวัดปากแพรกที่มีบารมี มากอยู่
บารมีมาก
หลังจากนั้นก็คือเจ้าอาวาสองค์ที่3นี่ก็คือ
พระครู ปิยศรีลาธิคุณหรือพ่อท่านชัย
ก็คือในยุคผมก็จะทันกันเยอะ
ทัน ยุคโยม
ใช่ในรุ่น 20-30 ปี
20เพราะ พ่อท่านชัยหรือพระครูพิบูลพระครู ปิยศรีลาธิคุณ องค์นี้ครับองค์นี้โยม
ครับ อ๋อนี่ครับ
องค์นี้เป็น รูปเหมือนครับรูปเหมือนของ
นี่คือพ่อหรือเรียกชาวบ้านแบบชาวบ้านว่าพ่อท่านชัย
ครับ พ่อท่านชัย
เจ้าอาวาสองค์ที่3ของวัดปากแพรก
องค์ที่3ของวัดปากแพรกตามประวัตินะตามประวัติ
ก็คือหลังจากพ่อท่านขาวมรณภาพได้กี่ปีครับพ่อท่านชัยถึงมา
พ่อท่านชัยก็มาจากการ เป็นเจ้าวาด มาตั้งแต่ปีพศ 2509
อ๋อในปีนั้นเลย
ในปีนั้นเลย
อ๋อ
โดยการแต่งตั้งจากเจ้าคณะอำเภอ
เพราะว่าตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดก็นี้ก็ไม่ควรจะเว้นว่างนานนะ
อ๋อเว้นว่างไม่ได้เลย
อ๋อมันต้อง
ต้อง
เตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้วก่อนเลยล่วงหน้า
อ๋อครับ
เตรียมไว้ล่วงหน้าเลย
อ๋อ
เพราะว่า พอมรณภาพ ปั๊บก็ต้องแต่งตั้งรักษาการมาดำเนินการต่อ
ก็คือพ่อท่านชัยนะเรียกว่าพ่อท่านชัยแล้วกัน
พ่อท่านชัย
ก็ตอนนั้นพระอาจารย์อิทยังทำอะไรอยู่
พศ 2509 ยังไม่เกิดเลย
ไม่ช่วงพ่อท่านชัยยังทันใช่ไหม
อ๋อทัน
เคยมาเป็นลูกศิษย์ด้วยไหม
เป็นลูกศิษย์ผม พระอาจารย์เองอ่ะบวชกับ
พ่อท่านชัย
เมื่อปีพศ 2544
อ๋อ
เป็นลูกศิษย์
ก็พ่อท่านชัยนี้ ก็เป็นคนอุปนิสัยดูไหมเป็นพระที่
โอ้ยพระจะ หน้าตาดุแต่ใจดี
อ๋อก็คือเคร่งในพระวินัย
ใช่ดุแต่ใจดี
อ๋อได้บวชเรียนกับ พ่อท่านชัยด้วย
บวชกับ บวชเป็นพระอุปัชฌาย์ก็แล้วกัน
อ๋อครับ
เป็นพระอุปัชฌาย์เมื่อปี 2544
2544
ครับ
อ๋อก็พ่อท่านชัยก็เป็นเจ้าอาวาส ที่วัดปากแพรกนานอยู่เหมือนกันนะ
ตั้งแต่ปี 2509 จนถึงพศ 2568
2562มรณภาพ
50 กว่าปี
อ๋อ
50 กว่า
ซึ่งตอนนั้นพระอาจารย์ยิดก็เป็นลูกศิษย์ที่วัดปากแพรก
ลูกศิษย์แต่ว่าบวชที่วัดคงคาวดี
อ๋อบวชครั้งแรกตอน 2544 หรือเปล่าครับ
2544
อ๋อแต่ยังไม่ได้มาจำวัดที่วัดปากแพรก
ยัง
อ๋อแต่ก็ได้เจอพ่อท่านชัยบ้าง
อ๋อมาเจอกันประจำ
เจอกันประจำอ๋อสนทนาธรรมกันบ่อย
เพราะว่าเป็นครูบาอาจารย์เขาเรียกเป็นพระอาจารย์
ซึ่งสมัยพ่อท่านชัยก็วัดปากแพรกเริ่มเจริญนะยังครับ
โอ้เจริญเจริญคุณโยมเจริญมาก ท่าน้ำเนี่ย ท่าน้ำวิหาร
ก็เริ่มมีบ้างแล้ว
วิหาร ศาลาธรรมเกจิ
อ๋อครับ
ท่าน้ำ ศาลาท่าน้ำที่สร้างใหม่ การบูรณะโบสถ์
อ๋อศาลานี้ก็สมัยพ่อท่านชัย
ปี 2520
อ๋อครับ
สร้างปี
ก็คือพระอาจารย์ยิดนี่เริ่มย้ายมาวัดปากแพรก
มาจำวัดปากแพรกเมื่อวันที่2 มกราที่2 เมษายนปีพ.ศ. 2560
2560
ครับ
อ๋อก็มาไม่นาน
ไม่นาน
อ๋อ
เพิ่งมาตอนที่ อาจารย์
สุขภาพ
สุขภาพ
อาจจะไม่ค่อยดี
อยู่โรงพยาบาล
อ๋ออยู่โรงพยาบาล
วิชัยยุทธแล้วก็ ไม่มีใครดูแลวัดแล้วก็ หมอให้มาพักฟื้นที่วัด ในปี 2560 ตอนนั้น ปี 5960 เนี่ย
ช่วงนั้นเป็นรอยต่อ
เข้าโรงพยาบาลบ่อยมาก
อ๋อช่วงกำลังสร้างพระขาวโพธิญาณอยู่ด้วยเนาะช่วงนั้น
กำลังสร้างเลย
เมื่อวันก่อนความพระอาจารย์ยิบบอกว่าพระอาจารย์มาเป็นคนทำพิธีเอง
ทำพิธี
ตอนสมโภช
สมโภช
วันที่ 14 เมษายน
14 เมษายนปี 60
อ๋อเป็นช่วงรอยต่อด้วยนะพระขาวโพธิญาณ ก็หลังจากนั้นก็คือ พ่อท่านใจเสียชีวิตมรณภาพวันไหนครับ
วันที่ 27
27
27 เดือนมิถุนายน
พ.ศ.
ปี พ.ศ. 2562
อ๋อก็คือ
พระอาจารย์มาอยู่ได้2 ปี
เจ้าอาวาสองค์ที่3มรณภาพ ก็คือปี 62
ปี 62
แล้วก็หลังจากนั้นก็พระอาจารย์ยิด
ก็มาเป็นเจ้าวาด
หรือว่าพระธาราทิพย์ธีรธรรมโม
พระอาจารย์พระอธิการ
ก็คือมาถึงวันนี้ก็2 ปีนะ เกือบ
ก็ ตอนนั้นตอนที่ได้รับตราตั้ง เมื่อ ก่อนที่ พระอาจารย์จะ มรณภาพก่อนปีหนึ่ง เพราะว่าได้รับตราตั้งเมื่อวันที่ 1 เมษายน พ.ศ. 2561
61ครับ
ตอนนั้นยกอาจารย์แก่ทำเป็น เจ้าวาดกิตติมศักดิ์เป็นเจ้าคณะตำบลกิตติมศักดิ์
ก็คือพระอาจารย์ยิดก็เป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน
องค์ปัจจุบัน
ของวัดปากแพรก ตั้งแต่ก่อตั้งมาก็ น่าจะสี่องค์นะ
ก็ สี่ที่จำได้
ช่วงแรกๆอาจจะไม่ชัวร์บ้าง
เพราะว่าไม่มีใครเขียนประวัติไว้ในก่อ
มันหลายร้อยปี อืม
นหน้านั้น
ใช่ใช่
อันนี้มาถามคนเฒ่าคนแก่ในเขตนี้แล้วก็เขาเล่าสืบกันมา
ครับ
ว่าที่จำได้ ก็มีอยู่3 องค์
อ๋อ
สามรูป
ก็คือพอพระอาจารย์ยิดเข้ามาเป็นเจ้าอาวาสนี่ก็มาดูแลเรื่องการก่อสร้างพระขาวโพธิญาณต่อเลยนะ
ก็มาต่อเติม
ต่อเติม
ก็ก่อสร้างเสร็จแล้วก็ต่อเติมด้านล่าง
อ๋อ
พัฒนาวัด
พัฒนา กุฏิโบสถ์อะไรต่าง
ก็พัฒนาซ่อมแซมต่อเติมก็ให้สวยงามมากขึ้น
ๆอ๋อ
จัดภูมิทัศน์วัด
ก็คือต้องถามนโยบายของพระอาจารย์ยิดก่อนว่า คือถ้าเป็นพระอาจารย์ยิดก็เน้นพัฒนาวัด
ก็ ที่จริง นโยบายการที่มาบวชในพระพุทธศาสนาบอกว่าก็
ศึกษาธรรม
ต้องการให้มาสร้างคน
อ๋อ
สร้างคน สร้างคนสร้างงาน แล้วก็สร้างชีวิต
อ๋อครับ
อันนี้คือเป็นสโลแกนอยู่ในใจตั้งแต่ เป็น โยมเป็นฆราวาสแล้ว
อ๋อครับ
ฆราวาสนี่คือสร้างคนสร้างงานสร้างชีวิตเพราะทำงานบริษัทมา23 ปี โยมรู้จัก กระดาษ Double A ไหม
อ๋อรู้จัก
อาตมาหรือพระอาจารย์เองทำ บริษัทต้นกระดาษ Double A มหาชน
อ๋อเคยใช้ชีวิตทำงานอยู่ที่กรุงเทพมาก่อน
ที่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อ๋อ ถึงว่าวัดปากแพรกมันดูบวกกับทันสมัยแล้วก็เป็นวัดที่ศึกษาธรรมะด้วย ก็คือปรับให้เข้ายุคสมัยนะ
ก็ เน้นสร้างคนก่อนนะ
สร้างคน
สร้างคนครับสร้างคนเลยคือหนึ่งก็ว่าหนึ่งสร้างให้ชาวบ้าน ในละแวกนี้เข้าวัด
เข้าวัด
เข้าวัดทั้ง เด็ก เด็กด้วย
ครับ
วัยรุ่น แล้วก็คนแก่
อ๋อ
สร้างเด็ก แต่ไม่ทิ้งคนแก่
อ๋อ
เนี่ยนะอันนี้เฉพาะสร้างคนนะคนเข้าวัดสร้างเด็กโดยการนำลูกหลานที่โรงเรียนปากแพรก มาบวชเณรภาคฤดูร้อน ตั้งแต่ปี 2560 61แล้วก็ 62 63 ไม่ได้บวชเพราะติดโรคระบาดโควิด
อ๋อ เพราะ
64 ไม่ได้บวช
จากที่เห็นเคยมาตอนเที่ยงเที่ยงญาติโยมจะมาวัดกันเยอะ
มา
อ๋อ คือ
นั่นก็สร้างคน
เทศเรื่องเทศนาธรรมนี่พระอาจารย์จะเทศน์ที่วัดทุกวันไหม
จะ เทศวันพระตลอด
อ๋อวันพระตลอด ก็สามารถมาฟังได้
ก็ได้นะเพราะ ไปเรียนพระนักเทศน์มา
อ๋อ
<laughs> เป็นนักเทศน์ของคณะหนใต้รุ่นที่8
ก็คือได้รู้หลายๆเรื่องของวัดปากแพรกนะ
ใช่แล้วก็พระอาจารย์เองก็ได้เรียน สายวิปัสสนา
อ๋อ
เป็นพระ วิปัสสนา จารย์ รุ่น4
ในวัดปากแพรกพระอาจารย์วางระบบยังไงถึงความสะอาดถึงดีมากคือผมมานี่ แทบไม่มีขยะหรือว่าหญ้ารกอะไรเลยนะมันเรียบร้อยหมด
ก็มีบ้างทำไม่ทัน
อาจจะมีบางส่วน
มีทำไม่ทัน
ก็คือ
คือเน้น สร้างพระ และเณรให้รับผิดชอบ
มีความรับผิดชอบ
เช้าขึ้นมาก็ เราก็เรียกว่า ทำตามกิจของสงฆ์
กวาดลานวัดอะไร
เช้าขึ้นมาถ้า มาเสร็จรับผิดชอบ เราอยู่บ้านใหญ่ เราอยู่บ้านใหญ่ใช้หลักการ6 สนะ6 สมาใช้
อ๋อ ครับ
ตอนที่ทำงานบริษัทใช้หลัก5 ส
อ๋อแต่
<laughs> พอมาอยู่ที่วัดต้องใช้6 ส
ต้องเพิ่มมาหนึ่งข้อ
เพิ่มมาอีก1ข้อ
พอจะบอกได้ไหมแต่ละสอนี่
1ก็ 1ก็บอก1ต้องสะสางก่อน
อ๋อครับ
สิ่งไหนไม่ดีไม่สวยไม่งามสะสางไม่สวย
อ๋อ
สะสางไปลบเอาทิ้งบ้างอะไรบ้างเขาเรียกคัดแยกสะสาง
ครับแยก
ไปทีละส่วนทีละส่วนทำไปทีละส่วนไปทีละงานไป พอสะสางเสร็จแล้วก็ต้องให้ สะอาด
อ๋อครับ
จัดให้สะอาด สะอาดนี่คือข้อ2 สะอาดเสร็จแล้วก็ต้องสะดวก
ครับ อ๋อสะดวก
จัดให้สะดวกเมื่อเข้ามาหยิบได้มันอยู่ตรงไหนตรงไหนตรงไหนจัดให้สะดวก
ใช่
สะดวกแล้วก็ต้องสุขลักษณะต้องถูกสุขลักษณะ ถ้าไม่ถูกสุขลักษณะบางคนก็บอกอ้าวแยกขยะก็ต้องแยกขยะถูกสุขลักษณะ แล้วก็ ข้อ5คือสร้างนิสัย
อ๋อครับ
สร้างนิสัยให้พระเณร ทำข้อวัดปฏิบัติ ตามเวลาที่กำหนด
อ๋อครับ
รับผิดชอบตัวเองไม่ต้องใช้ รับผิดชอบตัวเองใครรับผิดชอบอะไรก็ทำไป เวลาบ่าย 3 โมงเย็น พา พ่อพระเณรทำความสะอาดกุฏิของตัวเองก่อน
อ๋อครับ
3 โมงเย็นพอหลังจาก4 โมงเย็นก็ท่องหนังสือบ้างแล้วก็พอ5 โมงเย็นก็มีการเปิดธรรมะ1 ชั่วโมงครึ่ง5 โมงเย็น
อ๋อเปิดทางลำโพง
ทางลำโพงทางหอกระจายข่าว
จะได้ยินกันทางวัดเลย
ได้ยินกันทั่วในละแวกบ้าน
อ๋อเคยมาตอนเย็นเคยได้ยินอยู่
ได้ยิน ก็ จนถึง6 โมง6 โมงพระก็ทำกิจ ล้างห้องน้ำบ้างกวาดใบไม้บ้างกวาดขยะบ้างก็ออกมาช่วยกันตอน5 โมงเย็นถึง6 โมง
ก็คือหลักหกสอ
ข้อที่6คือมีความสุขอยู่แล้วต้องสุข
อ๋อ
สองคือสอสุดท้ายคือสุข พระเณรมีความสุขในการทำกิจก็เรียกทำกิจ จะวัดตรงนั้น
เหมือนที่พระอาจารย์เคยบอกด้วยว่ามาวัดปากแพรกนี่จะต้องรู้สึกเย็น
ต้องเย็น
เย็น
เย็นเย็นสวย
สวย
เย็น สุขสวย รวยชัย
อ๋อครับ
เย็นเย็นคือมาแล้วก็ร่มเย็นร่มรื่น แล้ว ก็ใครมา ลูกศิษย์วัดก็ให้ธรรมะไป ก็สอนไม่ต้องสอนมาก ถ้าเด็กเล็กๆเด็กเล็กๆเราสอนแค่นะโมตัสสะภะคะวะโตก็พอ
อ๋อครับ
โตขึ้นมาหน่อยก็สอนศีล นิดนึง ถ้าโตขึ้นไปอีกก็ต้อง เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องภาวนา
อ๋อครับ
นั่นเราก็สอนไปแล้วก็ให้ทำจิตใจให้เย็น ให้สุข แล้วก็มาวัดได้ถ่ายรูปสวยๆรวยรวยก็รวยทานรวยศีลรวยบารมีที่วัดก็มีเด็กวัดชื่อนายรวยเสมอ
อืม อ๋อครับ
เด็กวัดตั้งแต่รุ่นพ่อท่านขาว รุ่นพ่อท่าน
ก็คือหลังจากพระอาจารย์ณตอนนี้สิ่งที่จะทำต่อไปนี้มีอะไรบ้างครับวัดปากแพรกที่ยังคิดว่าจะต้องวางพัฒนาต่อเนี่ย
มาวัดที่มาอยู่ตั้งใจนะตั้งใจมาถึงเห็นที่วัดหนึ่ง วัดปากแพรกเป็นวัด วิปัสสนาจารย์
อ๋อ
มีการปฏิบัติธรรม เพราะตอนนั้นพระอาจารย์ไปเรียน ปฏิบัติธรรมวิปัสสนาจารย์มา 4-5 วัน
อ๋อครับ
ก็มาเห็นวัดปากแพรกเขามีการปฏิบัติธรรม ปีละ 1-2 ครั้งนะ
ครับ
เลยจัดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมของอำเภอปากพนัง
อันนี้มีทุกวันไหม
มี ปีละ2 ครั้งปีนี้ที่จริงจะจัดวันนี้ถึงวันที่ 7เนี่ยวันนี้
อ๋อ
1-7 ของทุกปี
ตอนนี้ยังจัดอยู่อ๋อมันเลยมา
ก็ไม่จัดเพราะว่าติด
โควิด
โรคระบาดมา2 ปีแล้ว
อ๋อ
โยมเข้าไปดู
ในเพจได้
ในเพจของวัดปากแพรกเพิ่งแชร์ไป
เพจวัดปากแพรกนครศรีธรรมราชเคยเห็นโยมมีนั่งสมาธินั่งวิปัสสนากัน
นั่นแหละรุ่นสุดท้ายก็คือรุ่นปี
อ๋อครับ
62ปี62รุ่นนั้นวันที่ 1 ถึงวันที่ 7 เดือนพฤษภาคม พอรุ่น63ติดโควิดไม่ได้อีกรุ่นเนี่ย64ติดอีกก็งดไว้ก่อน
อ๋อ อืมครับ
เพราะว่าเราต้อง ควบคุมโรคระบาด แผนผังวัดก็ทำแผนผังวัด ก็เรียกแผนแม่บทของวัดทำตั้งแต่อดีตและก็ในอนาคตไว้ให้กับ ลูกหลานแล้ว
อ๋อครับ
ทำไว้ให้เรียบร้อยปูพื้นฐานไว้เรียบร้อย แล้วก็จัดภูมิทัศน์วัดเพราะนี่เรียนสายเกษตรมาโดยตรง
อ๋อครับสายเกษตรอ๋อ
เกษตรมาโดยตรงจบเรียนเกษตรตั้งแต่ม.3 จนถึงจบปริญญาตรี
อ๋อเพราะจากคุยครั้งก่อนเห็นว่าจะทำแปลงสมุนไพรด้วยนะ
อาจารย์ จะทำแต่ยังไม่เสร็จ
อ๋อนี่ครับ
เนี่ยริมน้ำก็ ก็น่าจะช่วงเข้าพรรษาแล้ว
อ๋อครับ
เดี๋ยวโยมค่อยเข้ามาดู
ได้เพราะว่าช่วงนี้มันทั้งโรคระบาดโรคอะไรบางโครงการอาจจะต้องชะงักไปก่อน
ก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่า
ทำเท่าที่ทำได้ก่อน
ทำหาสมุนไพรมาปลูกนี่ก็เมื่อวานก็หามาได้2อย่าง2อย่างก็มี บ้านเราก็เรียกว่ากำแพง7ชั้นหรือว่าหลุมนก
อ๋อครับ
ต้นหนึ่งแล้วก็ ต้น ยารักษาโรคมะเร็งอีกอย่างหนึ่งเอามาปลูกไว้เมื่อวาน
นี่ก็คือบรรยากาศวัดปากแพรกในยุคสมัยของพระอาจารย์อีทนะ
เน้น6 สไว้
หกสอไว้
เน้น6 สเพราะว่า อยู่ต้องมีความสุขอ่ะถ้าอยู่ไม่มีความสุขไม่รู้อยู่ทำไม
อ๋อครับ ใช่ญาติโยมมาที่วัดก็ต้องรู้สึกเย็นใจ
ต้องมีความสุขด้วยครับมีความเห็นแล้วโอ้ยวัดสดชื่นร่มเย็นสุข
ใช่ มีสถานที่ถ่ายรูป
โยมมาออกกำลังกายรอบสระน้ำได้ อย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนี้วิ่งได้ วิ่งรอบสระน้ำได้10
อ๋อ
รอบได้เพราะรอบสระน้ำมันความกว้างตั้ง1 ไร่กว่า
อ๋อ นอกจากจุดเช็คอินที่ท่าน้ำที่ทำเสร็จแล้วยังมีอะไรทำต่อไหมก็มีพ
มี
ระเจ้าห้าพระองค์นะ
พระเจ้าห้าพระองค์ที่ทำไว้
นี่ครับก็ ฐานก็ใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จ
เสร็จไปสองพระองค์แล้ว
ยังเหลืออีก3
ยังเหลืออีกสาม
ก็ตอนนี้ก็ มีสร้างวัดใหม่อยู่อีกวัด
เรียกสำนักสงฆ์หรือเปล่า
สำนักสงฆ์ครับสำนักสงฆ์
พอจะบอกชื่อได้ไหมครับ
ที่ ตำบลเสือหึงนะ
อ๋อครับ
บ้านหมู่ที่9หมู่ที่9บ้านสังเมียนตำบลเสือหึงอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชห่างจากนี้7 กิโล
อ๋อ
ชื่อสำนักสงฆ์สถินสังเมียน
เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะไปดู
พาไปเที่ยวเดี๋ยวไปเที่ยวเจริญพรไปเที่ยว
ได้ได้ ก็นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะ
ครับ
ของวัดปากแพรกอายุเกิน500 ปี
550 ปีพอดี
จากพ.ศ.
2015
มาถึงปัจจุบัน 2564 ก็คือปัจจุบันก็มีพระอาจารย์พระธราทิตธีรธรรมโมเป็นเจ้าอาวาสดูแลอยู่
2064 ครับ เจริญพร
ทุกวันนี้มี พระสงฆ์กี่รูปครับรวมพระเณรด้วย
ที่ในวัด มีทั้งหมดพระ8 เณร5เณร 5รูปครับ
พระ8 เณร 5 ขอขอบคุณพระอาจารย์มากที่เล่าประวัติแบบละเอียดให้
ครับ เจริญพร
ครับขอบคุณมากครับ